ครับวันนี้ก็สาธิตวิธีการติดตั้ง klite codec pack นะครับ ก่อนอื่นก็ดับเบิลคลิกขึ้นมาเลยนะครับผม ตอบ yes นะครับ มีหน้าต่างขึ้นมาตรงนี้แล้วครับ ให้เรากด next นะครับผม ตรงนี้ก็ไม่ต้องเลือกอะไรครับ กด next ไปเลยนะครับ next next ไปเลยนะครับ ติดตั้งภาษาไทยนะครับ เป็นภาษาพื้นฐานนะครับ กด next ไปเลยนะครับ นี่ผมก็ไม่ตั้งอะไรนะครับ ให้มันตามค่า default มาถึงตรงนี้ครับ มันจะถามว่าติดตั้ง start toolbar ไหม mark start my my start นี่เป็น home page ไหม เอา Yahoo ไหม คือเราบอกไม่เอานะครับ ฉันจะถ้าฉันจะติดฉันจะติดดาวน์โหลดมาติดตั้งเองนะครับ เพื่อไม่ให้มันติดพวกสปายแวร์เออพวกอะไรต่างๆนะครับ เราไม่เอา เราเอาแต่โปรแกรมไม่เอาโปรแกรมของมันนะครับ ไม่เอาโปรแกรมเสริม กด next ไปครับ กด install นะครับปึ๊บคิดไฟล์ครับแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมใช้งานดูหนังฟังเพลงได้เลยครับ